ยินดีต้อนรับ
ใส่ผู้ใหญ่บ้าไปแล้ว
หลานชายคุณไอดะเหรอ
ไอดะทาเกโตะน่ะ
ข้าชื่ออิรุรุ อายุ16 เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะ
รุ่นเดียวกันนี่เองอะว่าแต่ว่าดูจากชื่อแล้วเป็นชาวต่างชาติเหรอ แล้วรู้จักกับคุณยายที่ไหนอะ
เจอกันที่นี่น่ะ พอบอกว่าจะขอทำงานก็จ้างให้
จะง่ายเกินไปแล้วมั้ง น่าสงสัย อยู่ดีๆก็อยากทำงานในร้านขนมแบบนี้ต้องมีเบื้องหลังแน่
แล้วมาทำอะไรงั้นเหรอ
ๆอ๋อเออเอาชุดมาให้น่ะผ้ากันเปื้อนกับเสื้อเชิ้ตน่ะ
ของให้ใส่งั้นเหรอ งั้นก็
เฮ้ยเธอเป็นพวกชอบโชว์เหรอชอบโชว์ใช่ไหม
นั่นสินะ ความเขินอายใช่ไหมล่ะ ลามก
เฮ้ยอย่าเขินไปถอดไปสิไฟ เขาไปเปลี่ยนข้างในน่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อะไรล่ะนั่น มาจากประเทศที่มีวัฒนธรรมแบบนั้นงั้นเหรออยากไปจัง
นี่ทาเคโตะ
เรียกทาเคก็ได้นะ มีอะไรเหรอ
ข้าติดกระดุมเสื้อไม่ได้อ่ะ
ปล่อยเอาไว้แบบนั้นก็ได้แหละ
เอางั้นก็ได้ เจ้าเนี่ยลามกจังนะ
หาพูดอะไรของเธอน่ะ
ก็ดูอยู่เนี่ย
เฮ้ยไม่ได้ดูสักหน่อยไฟ ฉันจะอยู่ทางนี้นะถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็มาถามได้นะ ความน่าสงสัยคนละขั้วกับที่คิดไว้เลย คุณยายเองก็กล้าว่าจ้างบุคคลปริศนาแบบนี้มาได้นะเนี่ย มีเรื่องไม่เข้าใจมากกว่าที่เป็นพวกจินตนาการแอบแฝงซะอีกน่ากลัวเว้ยแบบนี้แล้วหล่อนจะทำงานได้เหรอ ขอเนียนหนึ่งครับ
ได้เลย ขอนี่อันนึงค่ะ อันนี้เหรอ ค่ะ อันนี้ขายแยกทีละอันได้ใช่ไหมะ
เออได้สิ หล่อนเองก็ตั้งใจทำงานดีนี่
ฮ่าฮ่าเย้
ไม่สิตั้งใจยิ่งกว่าฉันอีก ที่คุณยายฝากให้ดูแลร้านเพราะแบบนี้งั้นเหรอ
สุดยอด ทำไมหน้าอกพี่สาวใหญ่จังเลยคะ
เฮ้ยการคุกคามทางเพศโดยไร้เดียงสาจากเด็กประถมจะตอบกลับยังไงล่ะเนี่ย
นี้น่ะ เป็นถุงเพลิงมีไว้เพื่อกักเก็บไฟเลยใหญ่น่ะงั้นเหรอคะ
วิธีตอบแบบมั่วๆนั้นมันอะไรฟะ
มันหนักไหมคะ ไม่เลยหรือเปล่า ลองถือดูไหมล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำอะไรแปลกๆนะ
เป็นอะไรไหมทาเคะ
โทษที
นั่นสินะ คนลามก
ไงเธอตอบสนองดีเลยอย่างนั้นเล่า
บายบาย ไว้เจอกันนะคะ ไว้เจอกันนะ